พระคริสต์คือพระผู้ช่วยให้รอดของโลก ในพระคัมภีร์มีกล่าวไว้ชัดเจนว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นพระคริสต์ จริงๆแล้วคำว่าพระคริสต์นั้นมาจากคำกรีกคือคริสตอส ซึ่งแปลว่าผู้ถูกเจิม โดยมีความหมายเหมือนกันความหมายเดียวกันกับคำฮีบรูที่เป็นว่า เมสสิยาคำฮีบรูเมสสิยาก็แปลว่าผู้ถูกเจิมเช่นกัน ดังนั้นพระเยซูนะครับจึงทรงเป็นพระคริสต์ ตามความหมายของคำฮีบรูและคำกรีกนั้น คือเมสสิยากับคริสต์ก็เลยแปลว่าผู้ถูกเจิม แต่ถ้าในพระคัมภีร์ที่กล่าวบ่อยๆนั้น กล่าวชัดเจนว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลก ในลูกาบทที่2ข้อ11 ที่ทูตสวรรค์นั้นมาประกาศเรื่องการมาประสูติของพระคริสต์ ทูตสวรรค์นั้นมาปรากฏแก่พวกคนเลี้ยงแกะในเวลากลางคืน พวกเขานำข่าวดีมาบอกคนเลี้ยงแกะเหล่านั้น ในข้อ 11 กล่าวว่า เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลาย คือพระคริสต์เจ้ามาบังเกิดที่เมืองดาวิด ตรงนี้เราเห็นนะครับว่า พระผู้ช่วยให้รอดก็คือพระคริสต์ พระคริสต์เจ้า ภาษาอังกฤษคือ Christ the Lord ดังนั้นเราเห็นว่าพระคริสต์นั้นทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่มาจากสวรรค์ คือเป็นพระเจ้าที่มารับสภาพมนุษย์มาเกิดเป็นพระเยซูนั่นเอง โดยพระเยซูนั้นเป็นพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ดังนั้นนะครับความหมายตามพระคัมภีร์ที่ปรากฏ ก็คือพระคริสต์นั้นหมายถึงพระผู้ช่วยให้รอด ในยอห์นบทที่ 4 ข้อ 42 เช่นกัน ถ้าเราเปิดไปดูยอห์นบทที่ 4 ข้อ 42 เมื่อพระเยซูตรัสกับหญิงชาวสมาเรียนั้น และหญิงชาวสมาเรียนั้นไปประกาศแก่ชาวเมืองสมาเรียว่า นางได้เจอกับพระคริสต์แล้ว คราวนี้ชาวเมืองนั้นก็มาฟังพระเยซูเอง และพวกเขาก็กล่าวคำพูดนี้นะครับ ในยอห์นบทที่ 4 ข้อ 42 เขาเหล่านั้นพูดกับหญิงนั้นว่าตั้งแต่นี้ไปที่เราเชื่อนั้นมิใช่เพราะคำของเจ้า แต่เพราะเราได้ยินเอง และเรารู้แน่ว่าท่านองค์นี้เป็นผู้ช่วยโลกให้รอดคือพระคริสต์ ตรงนี้นะครับเราเห็นแล้วว่าแม้กระทั่งชาวสมาเรีย ซึ่งปกติแล้วไม่น่าจะรู้เกี่ยวกับพระเจ้ามากเท่ากับชาวแคว้นยูดาห์ แต่พวกเขานะครับก็ทราบว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นพระคริสต์ คือเป็นผู้ช่วยโลกให้รอด ภาษาอังกฤษคือ Savior of the world Christ Savior of the world นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่บอกถึงความหมายของคำว่าพระคริสต์ พระคริสต์คือพระผู้ช่วยให้รอด Savior ภาษาอังกฤษนะครับ และอีกที่หนึ่ง เรามาดูในติตัสบ้าง ติตัสนะครับ อาจารย์เปาโลเขียนถึงติตัสโดยพูดถึงพระเยซูว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และพูดว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเช่นกัน เราดูในติตัสบทที่1ข้อ3ติตัสบทที่1ข้อ3บอกว่าแต่ในเวลาที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ก็ได้ทรงโปรดให้พระวจนะของพระองค์ปรากฏด้วยการเทศนา ซึ่งข้าพเจ้าได้รับมอบไว้ตามพระบัญญัติของพระเจ้าผู้ทรงช่วยเราทั้งหลายให้รอด ตรงนี้นะครับ คำว่าพระเจ้าผู้ทรงช่วยเราทั้งหลายให้รอดก็คือ God our Savior ภาษาอังกฤษคือ God our Savior ตรงนี้บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วย ให้รอด ของเรานะครับ ในข้อ 4 เช่นกัน ถึงติตัสผู้เป็นบุตรแท้ของข้าพเจ้าในความเชื่อเดียวกัน ขอพระคุณพระเมตตาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดา และพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเราจงดำรงอยู่กับท่านเถิด ตรงนี้ข้อ 4 ก็บอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา เห็นไหมครับ ในติตัสบทที่ 1 ข้อ 3 ข้อ 4 นั้นบอกชัดเจนว่าพระเจ้าเป็น Savior และพระเยซูคริสต์ก็ทรงเป็น Savior ก็แปลว่าพระเยซูก็ทรงเป็นพระเจ้าเช่นกันนะครับ นะอีกที่หนึ่งเรามาดูบทที่ 2 บ้าง บทที่ 2 เราดูข้อ 10 นะครับ บทที่ 2 ข้อ 10 บอกว่า อย่าให้ยักยอกแต่ให้สัตย์ซื่อหมดทุกอย่าง เพื่อว่าในการทั้งปวงนั้นเขาจะได้เทิดเกียรติพระดำรัสสอนของพระเจ้า ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ตรงนี้นะครับ บทที่ 2 ข้อ 10 บอกว่า พระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา God our Savior เห็นไหม พระผู้ช่วยให้รอดของเรานั้นคือพระเจ้า นะครับ และในข้อ 13 บทที่ 2 ข้อ 13 บอกว่า คอยความหวังอันมีสุข และการปรากฏอันทรงสง่าราศีของพระเจ้าใหญ่ยิ่ง และพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเราตรงนี้พูดถึงทั้งพระเจ้าเลยครับ พระเจ้าใหญ่ยิ่งและพระเยซูคริสต์ก็แปลว่าจริงแล้วตรงเนี้ยพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าใหญ่ยิ่งนั่นเอง และทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราด้วย ในข้อ 13 นี้พูดถึงการเสด็จกลับมาของพระเยซูเพื่อมารับคริสเตียนออกไปจากโลกนี้นะครับ ก่อนเข้าสู่ยุค 7 ปี เพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าใหญ่ยิ่ง และเป็นพระผู้ช่วยรอดของเรา บทที่ 2 นี้ก็กล่าวถึง พระเจ้าว่าเป็นพระผู้ช่วยรอด และพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้ช่วยรอด 2 ครั้งนะครับ บทที่ 3 ก็เหมือนกันเลย บทที่ 3 เรามาดูข้อ 4 บทที่ 3 ข้อ 4 บอกว่า แต่ว่าเมื่อพระเจ้าผู้เป็นพระผู้ช่วยรอดของเราทรงพระกรุณาโปรดและประทานความรักแก่มนุษย์ปรากฏแล้ว ตอนนี้พูดถึงพระเจ้าผู้เป็นพระผู้ช่วยรอดของเรานะครับ ภาษาอังกฤษคือ God our Savior เห็นไหมพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดของเรา นะครับ และในข้อ 6 ก็บอกพระองค์นั้นได้ทรงประทานแก่เราทั้งหลายอย่างบริบูรณ์โดยพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ชัดเจนนะครับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้ช่วยรอดของเรา และพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยรอดของเรา ซึ่งก็ชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า ในติตัสนะครับกล่าวถึงเรื่องนี้ถึง 6 ครั้ง คือในบทที่ 1 กล่าว 2 ครั้ง บทที่ 2 กล่าว 2 ครั้ง บทที่ 3 ก็เหมือนกันนะครับ ดังนั้นครับเราเห็นแล้วว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็น พระผู้ช่วยรอด พระเยซูได้เข้ามาในโลกนี้ เพื่อเป็นพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของชาวโลกทุกคน พระเยซูยอมตายเพื่อชาวโลกทุกคนนะครับ แต่คนที่จะรับความรอดได้ต้องกลับใจมา ต้อนรับพระเยซูคริสต์ให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอด คือเป็นพระคริสต์ของเขาเองเท่านั้น กลับใจเชื่อพระเยซูยอมรับว่าตัวเองคนบาป การกลับใจเชื่อพระเยซูนะครับ เราต้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาป เราทำบาปต่อพระเจ้า เราทำผิดต่อพระเจ้า เราจึงสามารถรับของประทานคือความรอดจากพระเยซูได้ โดยความเชื่อเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการประพฤติหรือการทำดีใดๆ เราต้องเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์เป็นพระเจ้าที่มารับสภาพมนุษย์ มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราแต่องค์เดียวนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในพระคริสต์นะครับ